ครับ ครับอ่า บางบางบางคนกับถึงโอนเข้ามานะครับเดี๋ยว
รุ่นเดียวกันไปเลยครับวันนี้สามเต้า
แม่ก็ดูในเพจไม่มีเหรอ
ออกซิเจนพอพอ
ออกซิเจนอยากเอาเยอะครับ
แม่รักเต้นน่ารักมาก
ครับวันนี้ก็อยากให้พี่น้องทางบ้านมีความสุขน้ำกันนะครับอยู่บ้านอยู่ซองบ่ได้ไปใส่
เขาน้ำเขาน้ำ
<laughs> พอกับพยายามทำทุกอย่างครับให้พี่น้องได้มีความสุขได้มวลได้สนุกสนานกันนะครับเห็นพี่น้องมีความสุขนั่นก็คือความสุขของพ่อนะครับฉะนั้นพี่น้องมีความสุขอ่าเอาแดนน้ำพ่อผู้บีทักมา <laughs> เดี๋ยวรอบหน้าผู้บีเดี๋ยวรอบหน้าเดี๋ยวห้องอ่าวางคอนเซปต์กันใหม่นะครับมื่อนี้อ่ามีคนโอนเข้ามาเพิ่มนะครับผม
ขอบคุณไอ้หนึ่งเมืองลำปางนะครับห้าร้อยบาท
วีรยุทธ์นะครับวีรยุทธ์นะครับโอนมาให้น้องน้องน้องหมูหยองอีกห้าร้อยนะครับคุณวีรยุทธ์ครับวีรยุทธ์ครับวีรยุทธ์อีกห้าร้อยขอบคุณมากๆนะครับที่ส่งกำลังใจให้น้องตอนนี้เวลา สามทุ่มอีกบ่กี่นาทีกับสี่สี่ทุ่มแล้วนะครับพ่อครับน้องกับสี่ ปิดเร็วมื้อนี้เพราะว่าอยากให้พี่น้องไปกำลังใจครับลูกบูธลูกบูธแล้วก็ ลูกแมนเออแมนลูกบูธลูกซี ลูกอัพดิ ลูกอัพแล้วก็ไปอีกที่ทางคน ครับ นารากรได้ไปพวกนี้ ครับพี่น้องขาห้าออกจากไล่พ่อแล้วกันอย่าลืม ไป ให้กำลังใจกับลูกบูธลูกซีอีกอีกทั้งเพจของลูกบูธครับวันนี้ก็เป็นการฟ้อม ฟ้อมวันหยุดให้พี่น้องหันหันหันหน้าตู้ไปทางคนในลูกหันหน้าตู้เออครับฟ้อมมอบความสุขให้พี่ให้น้องทางบ้านนะครับกับซึ่งกับให้ลูกได้แสดงความสามารถนำเพราะว่าจริงๆแล้วกับขันบ่มีไม้ เพิ่นบ่ยอมร้องบ่ยอมซ้อมอีหลีพี่น้องซ้อมก็ซ้อมแบบเสียงต่ำนั่นนะพี่น้องซ้อมแบบเสียงต่ำแบบเสียงบ่ทันได้ถึงคีย์แต่มื้อนี้พอได้ถือไม้แล้วก็ก็ดีใจที่ว่าลูกกล้ากล้าเปล่งเสียงกล้าร้องออกมาถึงสิมวนบ่มวนเขาก็ได้ฮู้ว่าเออเขาร้องได้ซ้ำใดประมาณใดเนาะพี่น้องเนาะแม้แต่พี่น้องเองก็ยังก็ยังสิคิดคือพ่ออยู่ว่าถ้าหากว่าคือคันได้ถือไม้แล้ว มันก็จะเป็นอัตโนมัติยิ่งยิ่งเขาอาซิมีอ่าเศร้าเบาฟังมีหูฟังมีหูปิดได้ยินเสียงดนตรีอันนั้นที่กล้าเปล่งเสียงออกมาหลายอันนี้ก็ถือว่าเป็นการพัฒนาอีกแบบหนึ่งและอีกก้าวหนึ่งที่หยองได้พยายามพัฒนาของพ่อถือเพชรเขาเฟซถือปนิลูก ถือมันคือว่าเห็นขึ้นภาพขึ้น ครับขอบคุณทุกคนที่เป็นห่วงพ่อเด้อครับอ่ายังสี่ล่ะครับเริ่มเริ่มสิมาจักน้อยแล้วครับคำมากก็บ่เข้าใจว่าคำมามันเป็นมันเป็นอีหยัง
พอต่อขาหาทุ่มไอ้ไอ้บูเตยล่าก่อนนะ
ฮะ อะไรก่อน
หาทุ่มไอ้บูเตยล่า
โอ้ ครับวันนี้ก็เอากับว่าได้เตรียมอีหยังหลายค่ะแค่ว่าอยากมาเลิกแล้วเอาเจซี่เลิกแล้วเจ้า
อย่ายกเด็กเด้อ
เดี๋ยวติเดี๋ยวเมซี่กันละแล้วก็ก็ข้อมาได้ยองบัดนี้
เดี๋ยว
ครับก็ขอบคุณสำหรับทุกทุกกำลังใจขอบคุณมาไล่ทุกบาททุกสตางค์มาไล่ออนไลน์ทุกบาททุกตังค์ขอบคุณดาวทุกๆดวงนะครับได้ชักดาวแล้วบ่ลูกครับดาวทุกๆดวงครับที่ส่งมาให้กำลังใจครับอ่าลูกเต้าลูกติ่งนะครับผมเอาน้องน้องพ่อเอาน้องอัพน้องแม่นมาไล่สดนำแน่ครับอ่าพ่อกับสิพยายามถ้าหากว่าพี่น้องต้องการที่อยากเห็น
แม่สี่บูธลำลาแล้วจ้า
ในรูปแบบออนไลน์แบบง่ายๆเนาะเพราะว่าที่เอาเป็นมินิเฮาก็ยังบ่ทันได้ อ่า
หนูโอนมาลัยออนไลน์ให้พ่อกับน้องแล้วจ้าขอบคุณครับ
ครับขอบคุณครับของพ่อก็ได้แล้วแล้วก็ยังบ่ทันได้มาติดกับมีอยู่ครับแม่กำลังแม่กำลังหาเงินอยู่ แม่กำลังหาเงินอยู่ครับวันนี้ก็จักสิว่าจังใดก็ย้อนความดีใจครับดีใจภาคภูมิใจ ที่หนึ่งละเห็นพี่เห็นน้องเขามา สามพัน ที่แรก สามพัน สามพัน เท่าไหร่ สามพันเจ็ด ฮอดบ่ ฮอดอยู่เด่นถึงถึงอยู่ใช่ไหมครับ สามพันเจ็ด สามพันแปด ครับก็ขอบคุณหลายๆครับก็ตอนนี้ก็ยังอยู่ สามพัน อยู่ก็คือว่าคนที่อยู่หรือคนที่เข้ามาแล้วนั่นก็คือคนที่ฮักพวกเฮาคนที่ให้การสนับสนุนกับพวกเฮานะครับผมเพราะว่าคนติดตามว่าติดตามน้องติดตามพ่อติดตามติ่งการร่วมแล้วก็ที่ ร่วมแล้วเป็นแสนครับแต่อาจจะติดภารกิจนะครับหรือคนอาจจะบ่สะดวกในการที่เข้ามาเบิ่งเข้ามาชมแต่ที่เสียสละเวลาเข้ามา สามพัน กว่าคนนี้พอก็ต้องขอบคุณหลายๆครับที่บางคนก็ ดังหน้าตั้งตาแล้วว่าอยากอยากเห็นพ่อกับลูกครับได้มาลองมาเว้าสู่ฟังครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นการพัฒนาก้าวแรกในการลองใส่ไม้อยู่เงื่อนเจ้าของอยู่บ้านเจ้าของสำหรับของลูกพ่อก็คิดว่าก็มั่นใจละถ้าว่าลูกยังขยันอยู่ต่อไปก็คิดว่าคงสิได้ดีก็นี่นะครับเนาะอ่าจังใดก็ขอให้กำลังใจกับลูกไปตลอดนะครับแล้วก็กำลังใจกับพ่อไปตลอดจบด้วยเพลงอ๋อคนคือของมาหลายแถนหยองลองในยุติ ฮะ ลองในยุติคำสอนของพ่อหน่อยไหม สามพันเจ็ด ครับขอบคุณหลายๆครับที่ขอมาอ้าวสี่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 ขอมาแล้ว
ขอบคุณ
เดี๋ยว
พี่วีรยุทธ์นะครับห้าร้อยบาทขอบคุณครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวคุย คุยกับลูกซีก่อนว่าจังไหน ว่าจังไหน
เปิดลำโพงป่ะ เปิดลำโพง
เอาต่อตานเตะดูดิ
ไม่มีได้ยินโทร
เอาหนีไปพอที่เศร้าเดี๋ยวนี้เหรอ เดี๋ยว เดี๋ยวยองกันเตะละแล้ว เอาแค่นี้ ซีโทรมาโทรมาด่าน้องโทรมาด่าลูกว่ายังว่าอะไรชนกันก็พ่อกับแม่เดี๋ยวนี้ว่าสั่น เอาจังไดก็ให้กำลังใจกันได้พี่น้องเด้อให้กำลังใจเมซี่สุดเมซี่ศูนย์แล้วครับเมซี่ศูนย์แล้วครับแช่แล้วซีกลุ่มจากพ่อครับขอบคุณหลายๆครับ
ค่ะ
ครับจังไดก็เป็นกำลังใจขอบคุณมาไล่ทุกพ่วงค่ะว่าขาดตัวบกพร่องครับอ่ะเดี๋ยวพ่อก็ชี้แจงขอบคุณอีกเทื่อนึงเพราะว่าบางคนโอนเข้ามายังบ่แจ้งสลิปก็มีครับยอดเงินเขาแต่ว่ายังบ่แจ้งสลิปก็มีครับก็ต้องขอบคุณหลายๆครับผมที่ให้กำลังใจเสียสละทรัพย์เสียสละเวลาครับก็อยากลองให้พี่น้องฟังหลายๆที่แรกตั้งใจว่ามื้อนี้ว่าเสี่ยวน้องเจมส์ลูกเจมส์ลูกบีบุษกรมาลองมาล่ำสู่พี่สู่น้องฟังพอดีลูกสองคนเพิ่นก็ ติดภารกิจครับมาบ่ได้เพราะว่าเป็นยามกลางค่ำกลางคืนเนาะบางคนก็บ่มีรถบางน้องบีก็ติดภารกิจซอยงานพ่อกับแม่น้องเจมส์ก็ว่าบ่มีรถมาบ่สะดวกมากก็เอาไว้มือหน้าครับเดี๋ยวให้ลูกให้เต้ามานอนมาพักอยู่พี่พุ่นละเดี๋ยวสิได้ให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันอีกเทื่อนึงนะครับผมครับมื้อนี้ก็ต้องขอบคุณหลายๆจักสิว่าจังไดแทนคำขอบคุณเอาพี่น้องขอมาอ่ากระเสลูกร้องให้ฟังทันตัวบัดนี้ จักสิม่วนบ่ม่วนกับพี่น้องก็พยายามฟังให้ม่วนก็แล้วกันให้ผู้ใดร้อง
ยองครับ
น้องแม่มือ สิฟังได้บ่ล่ะลูก
พอ พอนั่งนี่ล่ะยองสิร้อง
อ่ะ
พ่อหาผ้ามาอุดหูไว้โลดครับ
โอ้เอาเอาพ่อเอาพ่อเอาพ่อม่วนนี่ล่ะลูกรักร้องจังได๋พ่อก็ม่วนเบิดล่ะ สวดสวดให้ลูกได้พี่น้อง
สวัสดีครับ
ขอบคุณครับ ปัจจุบันแห่มาหันนี่ ครับผมพี่น้องครับจบลงไปแล้วครับกับผลงานเพลงก็แล้วแต่นะครับผม เอาคิดยังไงวันนี้คืออย่างเมื่อไรสดมาเนี่ยเอาไปถามว่าหน่อย
คิดฮอดพี่น้องอ่ะบ่
ไม่ออกงานเสียไหม
เห็นนั่น <laughs> บ่ได้ออกบ่ได้ออกงานหลายคิดฮอดหน้าเวทีครับก็ก็เลยแบบอยากไลฟ์สดให้พี่น้องเบิ่งครับ
อ๋อมันเงียบเอาอันเถอะ
แม่นครับ
อืม ครับผมขอบขอบคุณมาไล่ทุกบาททุกสตางค์นะครับ ที่ได้อ้างซื้อไปนะครับผม
จะไปยังบ่ไปยังมันบ่บ่ไปใส่มันบ่
ก็เอาไปใส่แล้วพอ ครับผมครับเอาไปลงเอาไปลงทุนหมูแดดเดียวพ่อ
เออแม่นบ่
ครับ เอาลงทุนหมูแดดเดียว ครับขอบคุณ
เอาสัญญากับพี่กับน้องดูว่าเสียให้ดีขึ้นก็เก่า
สิเฮ็ดให้ดีขึ้นกว่าเก่าครับ แล้วก็สิจำให้ดีกว่าเก่า
จำยัง
จำเนื้อเพลง
เออ ครับกะต่อไปว่าพอดีเขาก็ เอาเครื่องเสียงมาติดมื้อนี้ ต่อไปก็เสียลูกซ้อมร้องซุมือเพราะว่าซุมืออ่าบ่มีเครื่องเสียงเพิ่นก็ซ้อมอ้อมอ้อมอ้อมขี้ขี้แบบขี้แบบผู้อื่นได้ยินย่านผู้อื่นได้ยินนะพี่น้องบัดนี้ก็ได้เสียหัดให้ร้องออกเสียงเต็มที่ครับพอดี อ่าโทรไปถามโรงเรียนมองมองเพิ่นที่อ่าสิสอนร้องสอนหยังนะพอดีว่าโควิดเขาเจ้าเลยยังบ่ทันน่ะยังบ่ได้เปิดให้นักเรียนเข้าไปเรียนครับจากนั้นก็เลยเรียนโดยอาศัยอ่า อาศัยพอก่อนแล้วก็อาศัยความขยันของเขาก่อนนะครับเดี๋ยวไปฝึกอีกเทื่อนึงถ้าโรงเรียนเพิ่นเปิดให้นักเรียนเข้าไปเรียนในการร้องได้นะครับผมก็สิส่งไปอีกเทื่อนึงนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นการพัฒนาของลูกของเต้าให้พี่น้องได้เห็นกันครับแต่ความอยากก็คืออยากแต่ว่าถามว่าพี่น้องกับฟังว่าถามว่ามวลบ่กับมวลแบบเขานะครับบ่ได้มวลแบบบ่ได้มวลแบบพระเอกบ่ได้มวลแบบนักร้องประกวดนะครับมวลซ้ำเขานั่นแหละ <laughs> พี่น้องพี่น้องก็ฟังไอ้มวลกันแล้วกันครับถือว่าอ่าลูกกำลังหัดร้องเพลงเด้อพี่น้องเด้อถือว่าลูกกำลังหัดร้องเพลงนะครับผมกับเบิ่งการพัฒนาเขาไปเรื่อยๆไปเรื่อยๆครับก็คิดว่าคงสิดีขึ้นไปเรื่อยๆจากร้องบ่เป็นจากร้องบ่ได้จากจับคีย์บ่ถือครับตอนนี้ก็เริ่มที่จับคีย์ถือแล้วแต่การใส่เสียงยังใส่บ่ทันเป็นซื้อเอาปักหมุดบัญชีอีกเอาปักแล้วครับบัญชีปักแล้วครับอ่าผู้ใดบ่ทันผู้ใดบ่ทันได้อ่าเห็นเห็นบ่ล่ะอยู่ทางบ้านเห็นอยู่บ่
เพิ่นว่าเพิ่นอยากเห็นนั่นผมใส่ชุดเพชรนะพ่อ
จะเห็นใส่จุเพชร
ครับมื้อนี้บ่ได้เอามาครับ
ครับเดี๋ยวเอาเอาไว้เอาไว้มือมือต่อไปครับมือต่อไปเดี๋ยวเขาสิจัดแดนเซอร์มานำว่าแดนเซอร์อ่าเมื่อกี้อ่าผู้บีเพิ่งทักมาว่ายังมีแดนเซอร์ยังพอได้กลับบ้านอ่ายังกักตัวอยู่บ้านพักอยู่บ่ทันได้กลับบ้านก็ยังหลายคนอยู่ครับเดี๋ยวมื้อรุ่นอ่าพ่ออาจสิไปจัดสถานที่เพื่อให้ลูกๆน้องๆได้มีรายได้ได้ค่าขนมนมเนยนำเนาะว่ามื้อนี้
วันนี้บ่ได้เตรียมตัวเลย
เอา เอาแบบเอาแบบชุกละหกก็ซื้อเพราะว่าเมื่อคืนนี้ได้รับปากพี่น้องเพราะว่าพ่อก็บ่มั่นใจว่าสิไล่ได้บ่เพราะว่าอ่าพ่อก็บ่สำบายพี่น้องก็รู้จักพี่น้องว่าพ่อบ่สำบายพ่อปวดท้องครับเมื่อคืนนี้ก็ดื้อจักน้อยก็ว่าสิไปโรงพยาบาลไปแล้วก็ย่านบ่ได้ตรวจง่ายเพราะว่าแน่นอนอยู่แล้วเพิ่นก็ต้องถามว่าพ่อไปไหนมาบ้างนู่นนี่นั่นเพิ่นก็สิให้พ่อตรวจโควิดก่อนอันดับแรกก่อนสิได้รักษาอย่างอื่น <laughs> ก็เลยว่าอ่ะกินยาที่มีเบื้องก้อนซะดอกครับกับมื้อนี้ก็เลยเฮ็ดตามคำแนะนำของพี่ของน้องก็ไปซื้อกล้วยน้ำว้าครับมากินก็ดีขึ้นอยู่พี่น้องดีขึ้นอยู่แต่ว่าบัดเศร้าถอดชุดแล้วว่างไม่แล้วสิเป็นอาการแบบนั้นก็บ่ฮู้จักครับบัดนี้ก็ย้อนกำลังใจจากพี่จากน้องเมื่อคืนนี้ก็คือกันอยู่ได้ย้อนกำลังใจจากพี่จากน้องนะครับความเจ็บปวดมันมาที่หลังครับมาพ่อพี่พ่อน้องได้คุยกับพี่กับน้องก็รู้สึกว่าความเจ็บปวดมันก็อยากทุเลาเบาบางแล้วเนี่ยก็คือคือแม่นเฮาไป นั่งสมาธิที่ใดผู้นั่งสมาธิความเจ็บความทุกข์ความยากก็สิหายไปเนาะอันนี้ก็ของพอกันได้เว้ากับพี่กับน้องแล้วก็คือสิหายไปแต่ว่าคันเศร้าเว้ากับพี่กับน้องแล้วสิเป็นจังไดก็ก็อีกเรื่องนึงยังยังเพลงหลายบ่ลูก
ก็ยัง
ยังหลายบ่เออหลายอยู่ของของหยองนี่ยังเป็นสิบบ่ลูก
สามสิบ
โอ้โอ้เตรียมโอ้เตรียมมาหลายอยู่เนาะ
สามสิบนะ
หลายครับผม
เอาพี่น้องที่อยากฟังแล้วเอาเอาลองซ้ำไหนก็ฟังซ้ำนั้นพี่น้องมวนซ้ำไหนก็ถือว่ามวนให้พี่น้องไปอ่าคันคันเสียงเพี้ยนแน่เสียงหลุดแน่พี่น้องก็ต้องสงสัยว่าโทรศัพท์ของพี่น้องมีปัญหาเด้อครับปัญหาอยู่ครับผู้ร้องเด้อ
เพิ่นว่า เพิ่นว่าเอาเมสซี่มานำพ่อมือใหม่เพิ่น
อ่ามารุ่นเดี๋ยวครับมารุ่นที่
เพิ่นสิมาอยู่ติพ่อขนาดไลฟ์สดเพิ่นยังบ่เข้ามาเบิ่งเลย
โอ้ เมสเมซี่เพิ่นก็ยังไรเพิ่นหาเงินนั่งพุ่นอยู่ครับต่างคนต่างหาเงินมานี่ครับ
บ่แม่นศูนย์แล้วติพ่อ
หาเงินต่ำกันหาเงินต่ำกันแม่กับลูกหาเงินต่ำกันอ่ะอ่ะพี่น้องกลับไปกลับมาเบื้องนี้แล้วก็ไปเบื้องพุ่นกันแล้วกันนะครับผม
ครับ นี่เป็นหมดเลยทั้งหมด
โอ้ยขอโทษหลายเด้อลูกเด้อ อุดอุดนั่นล่ะอุดอุดครับก็เห็นเขามาอยู่อ่ารางวัลเขามากับทีส่งมาให้น้องอีกหลายบาทอยู่ครับพอดีแบตพ่อเบิดพอดีแบตที่พี่น้องส่ง
พี่โพสก็มา ผู้ใด
หลักฐานหลักฐานการโอนเข้ามาเดี๋ยวพอจะขึ้นทาง เพจอีกเช่นนึงได้พี่น้องเด้อขอบคุณเงินทุกบาทสุตางค์ขอบคุณทุกกำลังใจทุกกำลังใจนะครับที่มอบให้กับติงลี่มอบให้กับต้าวหยองครับสำหรับพ่อนี่ก็คือเห็นลูกมีความสุขเห็นพี่น้องทางบ้านมีความสุขนั่นก็คือความสุขของพ่อเจ้าของสีเศร้าสีเหงื่อแตก <laughs> หายใจว่าท่านกระซางหัวมันครับให้พี่น้องมีความสุขพ่อก็ดีใจแล้วเดี๋ยวเอารอบหน้าเดี๋ยวก็สิมีหยังดีๆมาให้พี่น้องได้เบิ่งอีกเทื่อนึงครับก็สิหลายคนก็นี่อีกนะครับสำหรับวันนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีคร
สัวัสดีครับ
บขอบคุณครั บ